นะฮะ ก็
ขออภัยล่วงหน้าเพราะถ้าเอ่ยชื่อศิลปินทุกคนคงไม่หมดจริงๆค่ะให้ดูจากภาพเอาว่านี่แค่ศิลปินส่วนหนึ่งเท่านั้นที่มาร่วมงานทอดผ้าป่าการกุศลสร้างห้องสมุดพุ่มพวงดวงจันทร์ให้โรงเรียนเก่าแม่ผึ้งก็คือโรงเรียนบ้านดอนตำลึงจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะดูจากฟ้าฝนคลึ้มขนาดนี้รู้เลยว่าแต่ละคนสู้ชีวิตมากค่ะเดินทางฝ่าฝนกันมาผนึกกำลังถึงสามสมาคมด้วยกันนะคะก็คือสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยและสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทยค่ะนำโดยคนคุ้นเคยค่ะทศพลหิมพานต์โอบะเสียงเนอนกบริพันธ์สัญญาพรนารายสมมาตรราชสีมาจอมขวัญกัลยาภูพานเพชรปฐมพรเพ็ญนภามุกดามานุจรีศรีราชาบุญตาเมืองใหม่เกษมคมสันแน่ยังไม่หมดนะคะดำรงวงทองเด่นชัยสายสุพรรณรวมถึงสลักจิตดวงจันทร์และเพชรพุ่มพวงนี่แหละค่ะ งานนี้น่าเสียดายที่เพชรอาจไม่ได้จับไมค์ร้องเพลงเพราะเพิ่งผ่าฟันคุดมาคุณผู้ชมส่วนหนึ่งนะคะศิลปินคนอื่นๆก็คือสลับสับเปลี่ยนขึ้นเวทีกันหมดใครว่างก็จัดพุ่มผ้าป่าใครไหวก็ไปร้องเพลงกันก่อนค่ะ
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา จะกลับบ้านนา ตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟน
นี่ก็พี่บุญตาคนสวยนั่นเองนะคะงานนี้ไม่เจาะจงค่ะว่าเพลงที่ร้องต้องเป็นเพลงแม่ผึ้งหรือจะเป็นเพลงตัวเองก็ได้นะคะเพราะรายได้ทุกบาททั้งจากแฟนเพลงฝากมาและแรงโอนในไลฟ์เพื่อการกุศลทั้งหมดอยู่แล้วแต่จากฉากหลังหลายคนอาจคุ้นๆว่าที่นี่คือวัดรังหมันจังหวัดนครปฐมหรือเปล่าเกี่ยวกันยังไงกับผ้าป่าห้องสมุดพุ่มพวงซึ่งอันนั้นจะมอบให้โรงเรียนวัดบ้านดอนตำลึงจังหวัดสุพรรณบุรีก็คืออีกวัดหนึ่งนะคะแต่สาเหตุที่เลือกวัดรังหมันเพราะที่นี่เป็นศูนย์รวมของทั้งสามสมาคมค่ะเวลามีงานบุญก็ได้รับความอนุเคราะห์ด้านสถานที่เสมอพูดง่ายๆจัดฟรีไปเลยว่างั้นเถอะนะคะและหากนับระยะกันจริงๆเนี่ยห่างกับโรงเรียนบ้านดอนตำลึงไม่ถึงสิบกิโลเลยค่ะ
สู่น้องพี่
ชาวลูกทุ่งนะฮะโดยเฉพาะ ทั้งสามสมาคมนะสมาคมนักร้องลูกทุ่งประเทศไทยนะครับสมาคมนักเพลงลูกทุ่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมศิลปินตลกประเทศไทยนะครับแล้วก็ศิลปินทุกคนนะฮะที่ได้มีโอกาสได้มากันวันนี้เนี่ยนะครับและอีกหลายคนที่ไม่ได้มาก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมจิตร่วมใจกันเพื่อที่จะ สร้างเป็นกองผ้าป่าสามัคคีนะเพื่อที่จะช่วยเหลือนะครับก็ สร้างโรงเรียนใช่ไหมนำไป สร้างเขาเรียกว่าสร้างหอสมุดพวกเราทุกๆคนก็ได้มีโอกาสได้มาร่วมด้วยช่วยกันด้วยใจครับมาด้วยด้วยความรักด้วยความนับถือกันนะครับและเรื่องบุญเนี่ยพวกเราช่วยร่วมด้วยช่วยกันอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ทุกคนมาด้วยใจกันหมดเลยนะครับร่วมด้วยช่วยกันครับ
เราจะมีการร่วมด้วยช่วยกันโดยมี โรงเรียน กำแพงแสนวิทยาคมมาร่วมอีกหนึ่งโรงพร้อมด้วยโรงเรียนบ้านดอนตำลึงที่พี่พึ่งได้เรียนมาอีกโรงก็เป็นสองโรง โดยเงินตรงนี้ยอดเท่าไหร่ทั้งหมดไม่ได้ไปเข้าสมาคมหนึ่งสมาคมใดไม่ได้เข้าสมาคมนักเพลงสมาคมนักร้องหรือสมาคมตลก หลวงพ่อก็จะไปบริหารจัดการว่าจะไปโรงเรียนไหนมากน้อยตามความเหมาะสมของของโรงเรียนนั้นต่อไป
โตโผใหญ่ของงานคือน้องสาวและลูกชายแม่ผึ้งนะคะพี่โอ่งสลักจิตดวงจันทร์และเพชรพุ่มพวงนี่เองงานผ้าป่าก็เริ่มต้นมาจากทั้งคู่ค่ะเพราะไม่ใช่แค่แม่ผึ้งพุ่มพวงเท่านั้นที่เคยเรียนป หนึ่ง ที่โรงเรียนบ้านดอนตำลึงจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะพี่โอ่งก็เคยเรียนจบจนป สอง เหมือนกันค่ะส่วนบ้านเดิมก็อยู่ห่างจากโรงเรียนไปแค่ห้าร้อยเมตรเองเพชรพุ่มพวงเนี่ยบอกว่าผมก็เคยเดินไปดูที่บ้านเก่าอยู่เหมือนกันนะแต่ปัจจุบันเพิงบ้านเก่าถูกรื้อออกหมดแล้วล่ะค่ะซึ่งตอนนี้ที่โรงเรียนบ้านดอนตำลึงมีนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงม สาม น้องๆกว่า สี่ร้อย คนเลยนะคะก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางของชาวบ้านตำบลบ่อสุพรรณในการทำกิจกรรมด้วยสำหรับโรงเรียนนี้นะคะที่ต้องการความช่วยเหลือตอนนี้นอกจากห้องสมุดแล้วก็คือห้องน้ำแล้วก็หอประชุมซึ่งงบประมาณปีนี้ยังมาไม่ถึงค่ะ
คือในส่วนของห้องสมุดเนี่ย ผมคาดว่า สักประมาณหนึ่งแสนหนึ่งแสนห้านี่น่าจะจบแต่ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยน่าจะถึงสองแสนเพราะว่าเด็กผมสี่ร้อยแล้วก็จะมี เด็กเล็กที่เข้ามาอยู่ในรั้วผมอีกมีบุคลากรอีกรวมๆกันแล้วก็เกือบห้าร้อยชีวิต แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราเป็นโรงเรียนที่บริการชุมชน ในเรื่องการจัดกิจกรรมต่างๆอยู่แล้วในในเวลาที่ชุมชนต้องใช้พื้นที่ประชุมเนื่องจากว่าชุมชนเราเป็นชุมชนที่ทำไร่อ้อยเพราะฉะนั้นพื้นที่เขาจะไม่มีจัดกิจกรรมเราเองก็จะเป็นศูนย์กลางที่ให้การช่วยเหลือชุมชนอยู่ด้วยนะครับ
นี่ก็ปีที่ สามสิบเอ็ด แล้วเนาะที่พี่ผึ้งเสีย แล้วก็เคยเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เคยจัดงานที่นั่นครั้งหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ หารายได้ให้กับทางโรงเรียนไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ มอบทุน แต่ว่าหลังจากนั้นก็เนิ่น เนิ่นนานมาแล้ว อันนี้คือการ การพัฒนาเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นของปีแรกก็คือห้องสมุด ก็คืออาจจะมีการต่อไปในวันข้างหน้าก็ห้องน้ำให้กับนักเรียน แล้วก็ เอ่อ มีหอสวดมนต์ให้กับเด็กนักเรียน ซึ่งเด็กนักเรียนจะต้องแบบสวดมนต์ทุกวันศุกร์นะคะแล้วก็วันหนึ่งข้างหน้าอาจจะแบบมีทุนการศึกษาให้กับนักเรียนด้วย
ครับผม
เพราะตรงนี้กิจกรรมตรงนี้สำคัญสำหรับที่พี่ผึ้งเคยคิดที่อยากจะช่วยเหลือนักเรียนอยู่แล้ว
ในในส่วนนี้ครับยิ่งเป็นงานการกุศลอะไรแบบเนี้ย ผมว่าถ้าหม่าม้ายังอยู่อะหม่าม้าเขาคงทำแน่นอนซึ่งผมตอนนี้ก็ มาทำหน้าที่แทนหม่าม้าตรงนี้ครับผมก็จะทำให้ดีที่สุดพร้อมกับน้าทุกคนด้วยครับ
ไลฟ์กันเล็กๆแต่ยอดเกินคาดไปมหาศาลเลยคุณผู้ชมคะ สรุปยอดเงินผ้าป่ามอบให้โรงเรียนบ้านดอนตำลึงเพื่อห้องสมุด และต่อยอดไปถึงห้องน้ำอาคารต่างๆ ได้ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาทเลยทีเดียวค่ะ เนี่ยชื่อเสียงของแม่ผึ้งนะคะ ขนาดตัวจากแล้วเป็นที่รักรายได้ขนาดนี้เลยล่ะค่ะ